เมืองคนธรรพ์ในดงผกค หลวงปู่ท่านหนึ่งอุปสมบทหลังจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ละสังขารเข้าสู่พระนิพพานหลายปีแล้ว แต่ตอนออกบวช ยังเดชะบุญที่ได้หลวงปู่แหวนสุจิณโณเป็นพระอุปัชฌาย์ และติดตามหลวงปู่แหวนจาริกในป่าเขาเถื่อนถ้ำนานถึงหกปี จึงถูกจัดอยู่ในทำเนียบพระป่าธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเช่นกัน เพียงเป็นศิษย์รุ่นรั้งท้าย ได้ปฏิบัติธรรมเจริญรอยองค์บรมาจารย์ใหญ่ฝ่ายพระป่า แต่รับการประสิทธิ์วิชาจากอัครศิษย์ของหลวงปู่มั่นอีกทอดหนึ่ง ช่วงที่ยังเป็นพระป่าธุดงค์วัยกลางๆ แต่แก่กล้าในทางธรรม เป็นที่ยอมรับในหมู่อริยสงฆ์ ปีหนึ่งในช่วงนั้น ท่านเลือกที่จะธุดงค์ไปทางปักใต้ เพื่อไม่ให้ยึดติดอยู่กับป่าทางภาคอีสานและภาคเหนือ ทั้งๆที่สมัยนั้นป่าสูงดงดิบของหลายจังหวัดเมืองใต้ เป็นพื้นที่อิทธิพลของผู้ก่อการร้าย ท่านแบกกลดสะพายบาตรหอบหิ้วเครื่องอัฐบริขารไปถึงนครศรีธรรมราช ก่อนพลบค่ำอธิษฐานจิตปักกลดพักแรมในป่า ใกล้กับหมู่บ้านหาดสูงอำเภอฉวาง พอดีมีพนักงานกรมป่าไม้รู้เข้า รีบแวะมานิมนต์ท่านให้ไปพักที่วัดหาดสูงในหมู่บ้านจะปลอดภัยกว่า เพราะป่าบริเวณนี้ เป็นเขตที่มีปัญหากับทางการบ้านเมืองอยู่ ท่านเป็นพระธุดงค์ต่างถิ่น อาจถูกพวกผกคเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสปายสายลับจะมีอันตรายถึงชีวิตได้ อันที่จริง ท่านอธิษฐานธุดงค์ในข้อที่ว่าอยู่ป่าแทนอยู่วัด แต่การธุดงค์มาในเขตล่อแหลม มีการฆ่าฟันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ทางการอยู่ในสถานการณ์เหมือนประกาศกฎอัยการศึก คำขอร้องย่อมไม่ต่างกับออกคำสั่ง แม้พระสงฆ์องค์เณรก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเมือง จำต้องรับนิมนต์ไปเข้าพักอยู่ที่วัดหาดสูง ประจวบเหมาะว่า ทางหมู่บ้านกำลังต้องการสร้างอาคารเรียนสำหรับเด็กก่อนวัยเรียนหนึ่งหลัง ท่านพอมีความรู้ในทางก่อสร้างอยู่บ้าง เลยอยู่ช่วยพวกชาวบ้านปลูกสร้างเรือนไม้ชั้นเดียวขนาดย่อมๆ เพื่อส่งเสริมการศึกษาของเด็กๆฉันเมตตา ระหว่างอยู่ที่นั่น ไม่ได้ว่างเว้นการปฏิบัติสมณธรรมแม้แต่วันเดียว กระทั่งค่ำคืนหนึ่งเกิดนิมิตในสมาธิ พบเห็นเทวดามาบอกให้ทราบว่า ใกล้จะถึงเวลาที่ต้องกลับวังแล้ว เมื่อถอนจิตจากสมาธิได้พิจารณานิมิตนั้นจริงหรือลวง ถ้าเป็นนิมิตลวง แสดงว่าจิตส่งกระแสออกไปข้างนอกคือนอกกาย ถ้าหากก่อนนั่งทำสมาธิเมื่อหลายชั่วโมงก่อน เรามีความมุ่งหวังอยากรู้อยากเห็นอะไร สัญญาคือความจำเหล่านั้น จะมากระตุ้นเตือนให้จิตปรุงแต่งเป็นภาพนิมิต อันนี้แสดงว่า ตอนนั่งสงบจิตถึงขั้นอุปจารสมาธิ จิตเราส่งกระแสออกไปข้างนอก แล้วเมื่อนั้น จะเกิดภาพนิมิตต่างๆขึ้นมาให้เห็น สุดแท้แต่จิตจะปรุงแต่งไป แต่ถ้านั่งสงบจิตจนสงบถึงฌานสี่ หรืออีกนัยหนึ่งอัปปนาสมาธิ จิตจะตั้งอยู่โดยเสรีมีอิสระอย่างสูงสุด ปราศจากอารมณ์สัญญาเจตนาใดๆทั้งสิ้น มีสติและสัมปชัญญะประชุมพร้อมกันอยู่ที่จิต เมื่อจิตถอนจากระดับอัปปนาสมาธิ สู่ความเป็นอุปจารสมาธิ จิตจะมีแต่ความสงบไม่ฟุ้งซ่าน พร้อมเจริญวิปัสสนาญาณในทันที ไม่แส่สายส่งกระแสออกจากกายเราเด็ดขาด อย่างน้อยก็ชั่วคราว ตราบเท่าที่อำนาจพลังจิตที่ได้จากฌานสี่ยังเต็มเปี่ยมอยู่ ท่านใคร่ครวญอย่างถ้วนถี่แล้ว รู้แน่ว่ามิใช่นิมิตลวง มีเทวดามาสำแดงร่างในนิมิตสมาธิจริง เลยตัดสินใจอำลาเจ้าอาวาสวัดหาดสูง ออกท่องธุดงค์ต่อไป เพื่อพิสูจน์เท็จจริงตามที่รู้เห็นในนิมิตนั้น การธุดงค์ครั้งนี้ท่านได้พบป้ายบอกทางเขียนว่ากรุงชิงนพิตำคำว่ากรุงชิงคืออะไรก็ไม่รู้ แต่คล้องจองกับคำว่ากลับวัง คาดว่าน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันอยู่ กรุงชิงอาจเป็นกรุงเก่า เลยตัดสินใจก้าวเดินไปตามทิศทางที่ทอดไปสู่กรุงชิง ซึ่งต้องผ่านป่าสูงดงดิบบนเทือกเขาตะนาวศรี หารู้ไหมว่าการท่องธุดงค์คราวนี้เปรียบเสมือนพาตัวเองเข้าสู่ปากเสือโดยแท้ เนื่องจาก ป่าที่บุกฝ่าเข้าไปเป็นพื้นที่สีแดงแหล่งใหญ่ของคอมมิวนิสต์ภาคใต้ ซึ่งกำลังสู้รบเอาเป็นเอาตายอยู่กับกองทัพภาคที่สี่ หาใช่ป่าอันสงบวิเวกเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมแต่อย่างใดไม่ อันหนึ่ง ก่อนจะก้าวเดินเข้าเขตป่ากรุงชิง มีชาวบ้านนับถือพุทธปรากฏตัวเพื่อแนะนำด้วยเจตนาดีว่า อย่าเข้าไปเลยในป่ามีแต่พวกผกคไม่นับถือพระสงฆ์องค์เจ้า มีอันตรายสำหรับนักบวชในพระศาสนามาก อีกอย่างหนึ่งในป่าลึกก็ไม่มีหมู่บ้านสักแห่งเดียวจะบิณฑบาตอย่างไร จะมีอะไรขบฉัน แต่ท่านปฏิเสธความหวังดีของชาวบ้านกลุ่มนั้น การพบเจอศัตรูของชาติบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เนื่องจากท่านได้อธิษฐานสละตายตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกพ้นประตูวัด ถวายชีวิตเพื่อปฏิบัติบูชาพระบรมศาสดาไปแล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องหวาดหวั่นอีก ขนาดบุกป่าฝ่าดงอยู่ที่ป่าเมืองเขมร ซึ่งถูกฝ่ายคอมมิวนิสต์ยึดประเทศ ท่านเคยโดนเขมรแดงเอาปืนจ่อที่ขมับ ซ้ำยังส่งภาษากันไม่รู้เรื่อง แต่ท่านก็พาตัวเองรอดจากวิกฤตนั้นมาได้ การผละจากป่าเมืองเขมรต่ำกัมพูชาเป็นด้วยหาความสงบยาก มีเขมรแดงมากกว่าสัตว์ป่าเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมด เลยโคจรกลับมาธุดงค์ในป่าเมืองไทยดีกว่า ชาวบ้านไทยพุทธกลุ่มดังกล่าวก็ดีใจหาย ท่านจะบุกป่ากรุงชิงก็ไม่ว่า ขอแค่อย่าเข้าไปถึงป่าลึกมากนัก จะได้ออกมาบิณฑบาตโปรดพวกตนง่ายหน่อย เพราะถิ่นที่อยู่ของเขาไม่มีวัดไทยพุทธเลย อยากทำบุญก็ไม่มีพระให้ตักบาตร อย่างไรเสียขอให้ออกมาบิณฑบาตทุกเช้าด้วย พวกตนจะเตรียมรออยู่บริเวณนี้ ท่านก็อนุโลมรับนิมนต์ ตามประสงค์ของชาวบ้านเหล่านั้น แยกทางกับพวกชาวบ้านแล้ว ท่านก้าวเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ คิดในใจว่าผกคก็คือคนไทยพูดกันรู้เรื่อง ถึงจะสำเนียงคนใต้แต่ก็ภาษาเดียวกัน หากพบเจอมีโอกาสได้เทศโปรด จะชักจูงให้ผกคหูตาสว่างเลิกเห็นผิดเป็นชอบ ล้มเลิกการสร้างความเสียหายให้แก่ชาติบ้านเมือง แล้วชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุขแน่นอน ทว่าบุกบั่นจนถึงป่ากรุงชิง ก็ไม่พบเจอใครที่มีอาวุธร้ายแสดงตัวว่าเป็นผกค รวมทั้งไม่พบเห็นมนุษย์ตัวเป็นๆสักคนเดียว สัตว์ป่าดุร้ายก็บางตา ราวกับป่าโลกล้านปีหลงสำรวจ บริเวณหนึ่งของป่าลึก ห่างจากแหล่งชุมชนเป็นสิบสิบกิโลเมตร มีความสงบวิเวกถูกจริต อยู่ใกล้แหล่งน้ำซึมน้ำซับอุดมสมบูรณ์ดี ตกลงปักกลดบำเพ็ญเพียรในป่าแถบถิ่นนั้น เช้ามืดวันรุ่งขึ้นก็ออกบิณฑบาตตามที่รับนิมนต์กับชาวบ้านไว้ ระหว่างก้าวเดินอยู่กลางป่า พบเจอญาติโยมยืนรอตักบาตรตามรายทางสองสามคน ดูเสื้อผ้าหน้าผมสุภาพเรียบร้อยสะอาดสะอ้านดี ไม่เหมือนชาวบ้านป่าทั่วไป เพียงรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ที่แต่ละคนตักบาตรด้วยข้าวหุงสุกใหม่สีเหลืองอ่อนคนละนิดเดียว ไม่ทำบุญด้วยกับข้าวเลย ยังดีที่ท่านฉันเอกา คือวันละหนึ่งมื้อพออิ่ม เรื่องฉันแต่ข้าวเปล่าๆไม่มีกับเป็นเครื่องเคียง ไม่ใช่ปัญหาของพระธุดงค์กรรมฐาน ซึ่งถือมติประจำใจว่ากินเพียงเพื่อมีเรี่ยวแรงปฏิบัติธรรมเท่านั้น ไม่ยึดติดในรสอาหาร เมื่อรับบาตรพออิ่ม และเห็นว่าการปฏิบัติกรรมฐานสำคัญเหนืออื่นใด จึงงดไม่ก้าวเดินไปบิณฑบาตกับชาวบ้านที่นิมนต์ไว้ เหตุการณ์เป็นเช่นที่กล่าว ยาวนานเป็นสิบสิบวัน ท่านก็ไม่เอะใจสงสัยอะไร ยังนึกว่าดีเสียอีกที่มีคนใจบุญมาดักรอใส่บาตรกลางป่าลึก ตอนท่องธุดงค์อยู่ในป่าเมืองลาวและเขมรต่ำกัมพูชา บ่อยไปที่ไม่มีใครทำบุญตักบาตรคราวละหลายๆวัน เพราะลาวแดงกับเขมรแดง มันบอกว่าบุญบาปไม่มี ทำบุญไปก็ป่วยการเสียเวลาเปล่า ท่านต้องฉันผลไม้ที่ตกหล่นจากต้นไม้ที่กินได้กันตาย ในป่าแถบถิ่นกรุงชิงบิณฑบาตได้ทุกวัน ข้าวสีเหลืองๆถึงจะน้อยแต่รสชาติดีมาก ไม่เหมือนข้าวบ้านเมืองใดที่เคยขบฉันมาก่อน ซ้ำยังเพิ่มกำลังวังชาทำให้สดชื่นกระปี้กระเป๋า ปฏิบัติธรรมได้ถึงไหนถึงกัน ต่อมาหลังจากไม่พบเจอพวกผกคที่ตั้งใจมาเทศโปรด เลยออกจากป่าตามเส้นทางเดิม บังเอิญพบเจอชาวบ้านกลุ่มที่ทัดทานมิให้เข้าป่าไปเสี่ยงภัยจากผกค ชาวบ้านได้ตัดพ้อว่า พวกตนเตรียมอาหารข้าวหวานรอตักบาตรทุกวัน แต่ท่านไม่รักษาสัญญา มารอกี่วันต่อกี่วันก็คว้าน้ำเหลวอดทำบุญ ท่านก็บอกพวกเขาไปว่าออกมาบิณฑบาตทุกวัน แต่ชาวบ้านนั่นแหละไปดักรอทำบุญตักบาตรใกล้ที่พักของท่าน พวกชาวบ้านเลยยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า หมู่บ้านพวกตนเป็นแหล่งชุมชนแห่งสุดท้าย ป่าที่ลึกไปจากบริเวณนี้ไม่มีผู้คนอยู่อาศัยแม้แต่คนเดียว ขนาดผกค ท่านยังไม่พบเจอพวกมันสักคน จะไปมีชาวบ้านที่ไหนมาใส่บาตรให้ ถามไปตอบมาจนรู้ทุกรายละเอียด ทั้งท่านและชาวบ้านเห็นตรงกันว่า ข้าวสีเหลืองน่าจะเป็นข้าวทิพย์ ที่พวกคนธรรพ์นำมาทำบุญกับพระป่าธุดงค์อย่างแน่นอน เพราะชาวบ้านป่าที่ไหนจะแต่งกายภูมิฐานเหมือนคนเมือง มีผิวพรรณผุดผ่องเนียนนวลเหมือนผู้ดีมีตระกูล อันหนึ่งเล่าสมัยท่องธุดงค์อยู่ในป่าลึกดินแดนเขมรต่ำกัมพูชานั้น ไม่มีหมู่บ้านชาวป่าหรือผู้คนเลย เขมรแดงมันก็ลาดตระเวนอยู่แถวป่าโปร่ง ท่านไม่ได้รับบาตรจากใครทั้งสิ้นครั้งละหลายๆวัน แต่พอทำท่าจะย่ำแย่เอาชีวิตไม่รอด จะปรากฏร่างอันสง่างาม สวมใส่เสื้อผ้าสุภาพเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน ยืนรอตักบาตรอยู่แถวโคนไม้ในป่าลึก และทำบุญใส่บาตรด้วยข้าวสีเหลืองๆทัพพีเดียว ตอนนั้น ท่านกำหนดจิตตรวจดูจนรู้ว่า เป็นชาวลับแลจากแดนบังบดปรากฏตัวออกมาจากมิติเร้นลับเพื่อทำบุญสุนทานกับพระธุดงค์ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คาดว่าพวกคนธรรพ์ก็คือ มนุษย์มหัศจรรย์ที่อยู่กันในมิติลี้ลับจำพวกเมืองลับแลนั่นเอง สำหรับพระป่าธุดงค์ที่ได้กล่าวถึงประวัติบางส่วนของท่านไปนี้ คือหลวงปู่แก้วปุญญภาโค ศิษย์เอกของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ที่ชาวปากใต้เลื่อมใสมากองค์หนึ่ง